สอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ การทำสบู่สมุนไพรของเราค่ะ ว่าของเราเนี่ยใช้สมุนไพรสดๆคั้นจากสมุนไพรสดๆแล้วเก็บรักษายังไง ไม่ใส่สารกันบูดแล้วสบู่จะไม่เสียหรอสวัสดีค่ะภูพี่มูลปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้ต้นคลิปนะคะ ว่าการทำสบู่สมุนไพรของเราเนี่ยมีวิธีการเก็บรักษายังไง แล้วสบู่ไม่ใส่สารกันบูดของเราเนี่ยจะสามารถเก็บไว้ได้นานไหมสบู่จะเสียไหมนะคะ อย่างวันนี้เราทำสูตรน้ำผึ้งขมิ้นนะคะ เราก็สกัดจากขมิ้นสดๆเลยนะคะ ก็เอามาโขลกแบบนี้แล้วก็เอาไปกรองคั้นเอาแต่น้ำนะคะ และน้ำขมิ้นในแก้วนี้นะคะ ก็เป็นน้ำขมิ้นสดๆค่ะ เราคั้นจากขมิ้นเลยนะคะ จะสังเกตดูมือค่ะ เล็บและมือจะเหลืองมากคุณแม่บ้านจะเข้าใจดีนะคะ เวลาเราทำขมิ้นค่ะ และเราก็ไม่เติมน้ำด้วยนะคะ เป็นน้ำจากขมิ้นเลยค่ะ เนื่องจากสบู่ของเราเป็นงานแฮนด์เมดหรือว่างานทำมือตามธรรมชาตินะคะ ก็ใช้กลีเซอรีนธรรมชาติค่ะ ซึ่งกลีเซอรีนก็ได้มาจากน้ำมันจากพืชนะคะ และเราก็จะใช้สมุนไพรสดๆค่ะ วิธีการเก็บรักษานะคะ การเก็บรักษาสบู่ก็ให้เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ไม่มีแสงแดด นอกจากนั้นแล้วนะคะ สีของสบู่ของเราก็จะเป็นสีจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะ อย่างสูตรนี้เป็นสูตรน้ำผึ้งขมิ้นใช่ไหมคะ สีของสบู่ก็จะเป็นสีขมิ้นค่ะ ซึ่งบางทีก็จะสีเข้มไปหรือว่าสีอ่อนไปก็ขึ้นอยู่กับขมิ้นนั่นเองนะคะ สีธรรมชาติเหล่านี้จะค่อยๆจางลงนะคะ หรือว่าซีดลงค่ะ แล้วกลิ่นบางทีก็อาจจะจางลงด้วยนะคะ โดยทั่วไปค่ะในการเก็บรักษาสบู่ทำมือธรรมชาติเหล่านี้นะคะ ก็จะเก็บรักษาได้ราว หกถึงสิบสอง เดือนค่ะ โดยที่สบู่ยังสมบูรณ์นะคะ ทั้งสีกลิ่นและก็คุณภาพค่ะ จากประสบการณ์นะคะ หากเราเก็บรักษาไว้ดีนะคะ ก็จะเก็บได้ยาวนานกว่านี้อีกค่ะ การเสื่อมสภาพก็จะมีสีและกลิ่นนะคะ ที่จะจางลงค่ะ แต่คุณภาพของสบู่ยังคงดีนะคะ ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมค่ะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ หากใครจะทำสบู่ไว้ใช้เองค่ะ หรือว่าสนใจสบู่ของเรานะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางไว้ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูฟิกเมืองละปูนนะคะ